สวัสดีค่ะ หมวยมิว Muttamon ประคุณหังสิตค่ะ อายุ 22 ปีนะคะ เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรม makeover season 4 โดย siam laser clinic ค่ะ สำหรับคำถามแรกเลยนะคะ ที่ว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ด้วยหน้าที่การงานที่เป็นนักดนตรี รับงาน MC พิธีกร แล้วก็ ทำเป็นนักแสดงค่ะ ก็บุคลิกภาพและหน้าตาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครมีบุคลิกภาพที่ดี มีหน้าตาที่ดีก็จะมีโอกาสในการทำงานสูงขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็จะมั่นใจด้วยค่ะในการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ โอกาสดีๆก็จะเข้ามามีมากขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะ make over ให้ตัวเองดูดี ดูสวยเป็นธรรมชาติค่ะ โดยที่ไม่ต้องเมคอัพเยอะๆ หรือใช้เวลาแต่งหน้านานๆค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเวลาหมวยมิวไปทำงานนะคะ ก็จะใช้เวลาในการเมคอัพนาน แล้วก็จะต้องเป็นคนที่เมคอัพเองให้คนอื่นแต่งให้ไม่ได้ เพราะว่าเราจะรู้จุดบกพร่องของตัวเองค่ะ อุปกรณ์เยอะมากเวลาเมคอัพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ติดตาสองชั้นก็ต้องใช้อยู่ แล้วก็ bronzer ที่ทำให้หน้าเล็กลงเงี้ยค่ะ ถูไปเวลาถูมากมันก็จะแบบหน้าน้ำตาลไปเลยทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยาก จะดูสวยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเมคอัพหนาๆค่ะ ก็ ถามว่าทำไมถึงมั่นใจใน siam laser clinic นะคะ ไปให้เป็นผู้ makeover ให้ คือตัวหมวยเมียวเนี่ยสนใจในเรื่องของศัลยกรรม แล้วก็เคยทำศัลยกรรมมาบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำจมูกโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงที่เริ่มทำนะคะ ก็เพิ่งอายุ 19 ค่ะ ก็คือไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรือว่าดูถึง ข้อดีข้อเสียหรือศึกษา เกี่ยวกับคลินิกคุณหมอหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยมีความรู้เห็นเพื่อนไปทำก็ไปทำตามบ้างนะคะ ผลที่ออกมาก็คือต้องไปแก้ใหม่นะคะ อย่างจมูกก็ต้องไปแก้ใหม่ แล้วก็โบท็อกฟิลเลอร์ก็ เหมือนจะคืนสภาพแล้วนะคะ ก็เลย ไม่รู้ด้วยเทคนิคหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่ขอพาดพิงถึงแล้วกันเนาะก็แต่ว่าทำไมถึงมั่นใจให้ siam laser clinic เป็นผู้ makeover ใช่ไหมคะ คือส่วนตัวเองเนี่ยสนใจในเรื่องของศัลยกรรม แล้วก็ติดตาม Instagram และ Facebook เป็นแฟนเพจของสยามเลเซอร์มาได้สักพักนึงค่ะ แล้วก็เห็นรีวิว แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในซีซั่น 1 2 3 มาแล้วนะคะ ซึ่งเขาทำออกมาแล้วก็ดูดีดูเปลี่ยนแปลงมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะ มีโอกาสได้เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ได้รับ การ makeover ในซีซั่น4บ้างนะคะก็เลยมาลองสมัครดูแล้วก็ siam Laser Clinic เนี่ยเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นมาตรฐานค่ะปลอดภัยแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะคะเพราะว่ามีรีวิวมีลูกค้าเป็นดาราพริตตี้ชื่อดังเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างงี้ไปใช้บริการเป็นประจำค่ะก็แอบเห็นมาใน Instagram แล้วแฟนเพจนะคะก็แอบติดตามมาสักพักแล้วก็เลยมั่นใจค่ะในการที่จะให้ siam Laser Clinic เป็นผู้ makeover ให้ค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะที่ทำไมต้องเลือกหมวยมิ้วในโครงการนี้นะคะก็ มิวอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าจะนำไปใช้ในหน้าที่การงานค่ะเพื่อโอกาสในหน้าที่การงานของหมวยมิวเองนะคะก็อยากดูดีเนาะเลือกเถอะ <laughs> ค่ะก็เลือกเถอะ <laughs> ไม่มีเหตุผลแล้วพูดไปหมดแล้วนะคะก็ทำมาเยอะเจ็บมาเยอะนะคะก็เลยอยากจะลองให้ siam Laser Clinic ลองเป็นผู้ makeover ด้วยเพราะว่ามิวมั่นใจ ในคลินิกในคุณภาพในฝีมือคุณหมอและประสบการณ์ค่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ